สวัสดีครับ ผมบ่าวทัศน์ เมืองสุรินทร์ครับ มื้อนี้ได้พามาเฮ็ดกับข้าวแลงคือเก่าครับ เป็นเมนูเด็ดเมนูดีครับพี่น้อง จะเป็นปลาราดพริกพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวบ่าวทัศน์ได้พาไปเฮ็ดปลาราดพริกครับพี่น้อง ว่าสิเป็นรสชาติจั่งใดครับ ไปครับ ติดตามชมกันครับผม นี่ครับ ปลาทอดกรอบทอดไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เมนูง่ายๆครับ สิแนะนำแค่ว่า เครื่องราดปลาครับ เครื่องน้ำจิ้มราดปลาครับ สิเป็นจั่งใดครับ ในเรื่องปลาทอดปลาหยังนี่บ่แนะนำเนาะครับเนาะ เป็นสไตล์ง่ายๆครับ ทอดใส่กระทะน้ำมันแค่นี้จบ โอเค ไปดูน้ำจิ้มราดปลาครับ เป็นปลาราดพริกครับ เมนูของสูตรบ่าวทัศน์ครับ เป็นจั่งใดครับ โอเคครับ ไป ครับผม อันดับแรกครับ เปิดไฟอ่อนเนาะครับเนาะ ก็ใส่น้ำมันหมูลงไปครับ น้ำมันพืชเนาะครับเนาะ ใส่อย่าใส่หลายครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ใส่พริกครับ พริกสับกับกระเทียมสับที่เราบดไว้เนาะครับเนาะ ใส่ลงไปคั่วครับพี่น้อง ใส่ลงไปคั่ว คั่วไฟอ่อนๆพี่น้องครับ นี่ครับ คั่วประมาณแค่กลิ่นหอมขึ้นเนาะครับเนาะ แค่กลิ่นหอมมันออกกลิ่นครับ บ่ต้องคั่วโดนหลายปานใด อันดับต่อไปครับ หยอดน้ำจักหน่อยนะครับเนาะ หยอดน้ำจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ หยอดน้ำลงไปก็ว่าให้น้ำมันเดือดสักพักหนึ่งครับ บ่าวทัศน์ก็สิเอาน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนี่เพิ่มความหวานพี่น้อง น้ำตาลปี๊บที่บ่าวทัศน์จัดเตรียมกะปริมาณไว้เนาะครับเนาะ แล้วแต่ความชอบครับ ใส่หลายก็หวานหลาย ใส่น้อยก็หวานน้อยครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเนาะครับเนาะ น้ำตาลปี๊บคนให้เข้ากันพี่น้อง คนคลุกไปให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปพี่น้องก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกพี่น้อง น้ำมะขามเปียกที่บ่าวทัศน์ละลายไว้เนาะครับเนาะ ใส่ลงไป เพื่อความเปรี้ยวอมหวานเนาะครับ น้ำมะขามเปียก แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาพี่น้อง น้ำปลาใส่พอปริมาณเนาะครับเนาะ น้ำปลาครับ ใส่หลายก็จะเค็มพี่น้อง ครับ ใส่พอปริมาณครับ เอาความพอดีพอดี นี่ครับ ต่อไปจะเป็นผงนัวเนาะครับเนาะ ผงนัวครับ ใส่หลายครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับ ขั้นตอนก็ตามแค่บ่าวทัศน์เฮ็ดนี่แหละครับ สูตรง่ายๆครับ สูตรบ่าวทัศน์เมืองสุรินทร์เนาะครับเนาะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปพี่น้อง ครับถือว่าเสร็จเรียบร้อยครับต่อไปก็สิเป็นการเอาปลาครับมาราดน้ำจิ้มเนาะครับเนาะน้ำพริกครับปลาราดพริกครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้อง รสชาติ ปลาทอดกรอบครับ บ่าวทัศน์ได้ทอดไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ราดเข้าไปครับพี่น้อง รสชาติเด็ดรสชาตินัวพี่น้อง แซ่บคือเก่าพี่น้อง โรยหน้าด้วยผักชีพี่น้อง โรยหน้าด้วยผักชีเนาะครับเนาะปลาราดพริกเรา พี่น้อง ครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยพี่น้องปลาราดพริกสูตรบ่าวทัศน์เมืองสุรินทร์นะครับเนาะจังไดก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวทัศน์ด้วยนะครับเด้อสูตรบ่าวทัศน์เฮ็ดง่ายๆครับต้องการทำตามบ่ยากครับเบิ่งคลิปบ่าวทัศน์ ทำตามทีละขั้นตอนเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง มื้อนี้ขอจบคลิปแค่นี้ครับปลาราดพริกของบ่าวทัศน์ก็จบคลิปเพียงนี้เนาะครับเนาะบ่าวทัศน์ขออนุญาตไปเสิร์ฟชิมครับไปชิมก่อนพี่น้องไปชิมเบิ่งปลาราดพริกครับ ขออนุญาตกินข้าวเนาะครับเนาะโอเคครับจังได๋ขอกราบปิดคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม